ตั้งแต่ร่างท้องไปต้นไปอ่ะมันรู้สึกแบบชาแบบเหมือนแบบเป็นตะคริวทั้งตัว แล้วตอนที่คุณหมอดึงลูกออกมา มันโล่งเลยนะทุกคนไม่เกินแบบแป๊บเดียวเขาก็ร้องเลยแว่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะ เป็นคลิปแห่งการ comeback ในรูปแบบความเป็นคุณแม่เต็ม 100% นะคะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมานะคะฝ้ายไปคลอดลูกมาค่ะทุกคนมีลูกชายกับเขาแล้ว1คนนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็เลยตั้งใจนะคะจะมารีวิวนะคะ การคลอดลูกนะคะ ซึ่งส่วนตัวฝ้ายเองเนี่ยฝ้ายใช้การผ่าคลอดนะคะ คุณแม่ท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ แบบวิธีการผ่าคลอดโรงพยาบาล หรือว่าอยากจะมาฟังประสบการณ์ต่างๆนะคะ ก็ฝากรับชมคลิปนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นการรีวิวที่แปลกใหม่เนาะ ก่อนหน้านี้รีวิวแบบเครื่องสำอางน้ำหอมต่างๆมานะคะ รอบนี้ก็มารีวิวการผ่าคลอดนะคะ ทุกคน ค่อนข้างแปลกแต่ว่าเป็นเรื่องที่อยากจะแชร์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ ซึ่งส่วนตัวฝ้ายเองเนี่ยตั้งใจเลือกที่จะคลอดธรรมชาตินะ ตอนแรก อยากคลอดธรรมชาติมากๆ อยากคลอดเอง อยากเบ่งลูกออกมาเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็มีตัวแปรหลายๆอย่างที่ทำให้แบบเราอะต้องตัดสินใจ โอเค งั้นเราเลือกเป็นการผ่าคลอดละกัน อย่างน้อยมันก็จะแบบปลอดภัยทั้งกับเรา แล้วก็กับลูกเราด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้หลายๆคนสบายใจอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเลือกวิธีการผ่าคลอดนะคะ ซึ่งตัวฝ้ายเองนะคะ ตั้งแต่ตั้งท้องมานะคะ ฝ้ายก็เลือกที่จะไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาล medpark นะคะ ความจริงอะลังเลอยู่หลายโรงพยาบาลมากเลย แต่ว่า medpark เนี่ยเป็นโรงพยาบาลใหม่ แล้วเขาก็มีคุณหมอที่ฝ้ายเนี่ยตั้งใจเล็งเอาไว้เลยว่าอยากจะฝากครรภ์อยากจะแบบทำคลอดกับคุณหมอท่านนี้นะ คือหาข้อมูลหมอมาเยอะมากๆนะทุกคน แบบตอนที่รู้ว่าตั้งท้องอะหาทั้งคืนเลยนะ หาแบบ
หมอท่านไหนดีจะเป็นหมอแบบหมอผู้ชายหมอผู้หญิงโรงพยาบาลไหนวิธีการดูแลแม่และเด็กเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หาข้อมูลมาเยอะมาก และสุดท้ายนะคะ ฝ้ายก็เลือกคุณหมอบุญชัยนะคะ เอื้อไพโรจน์กิจเป็นคุณหมอประจำตัวตอนฝากครรภ์ แล้วก็เป็นคุณหมอที่ทำคลอดเลยนะคะ
คุณหมอบุญชัยเนี่ยเป็นคุณหมอที่เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดแค่ทุกคนแบบ search Google อ่ะ ก็จะเจอแกแบบเยอะมากๆ แบบคนรีวิวแกเยอะมาก เรียกว่าเป็นคุณหมอแบบฮอตฮิตละกันเนาะ เป็นแบบเบอร์ต้นๆเลยนะคะ
ก็ทั้งหาข้อมูลทั้งอ่านดูนะคะ แต่เอาจริงๆมันก็ไม่เหมือนเราเนี่ยไปเจอตัวแกเอง ก็พอรู้ว่าท้องปุ๊บนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็ไปเช็คการแบบ confirm ว่าเราแบบตั้งท้องจริงๆนะ ก็ไปที่ medpark นี่แหละ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยคิวหมอบุญชัยแกไม่มี ก็เป็นหมอท่านอื่น ซึ่งไม่เป็นไรเราแค่ไปเช็คเฉยๆแล้วไม่ต้องฝากครรภ์ก็ได้นะคะทุก
คนถ้าเกิดกังวลว่าแบบเอ๊ะการไปหาหมอไปเช็คการตั้งท้องครั้งแรกเนี่ยต้องเลือกคุณหมอท่านนั้นเลยไหมไม่จำเป็นนะคะทุกคน
ส่วนตัวฝ้ายเนี่ยรอบแรกก็ไปเช็คการตั้งครรภ์ใช่ไหม พอกลับมาบ้านปุ๊บเราก็โอเครอบหน้าเราจะไปฝากครรภ์แหละ แต่เราก็ขอเลือกหมอบุญชัยก่อนละกัน แล้วเราจะเลือกไม่เลือกแกอีกรอบนึงเนี่ยก็ค่อยแจ้งโรงพยาบาลได้นะคะ ซึ่งวันแรกที่ไปเจอหมอบุญชัยนะคะ ก็ตั้งใจจะเลือกแกเลยนะ คือจริงๆแกเป็นคนดุทุกคน แกเป็นคนแบบพูดจาแบบ ตรงมากอะคือไม่ใช่หมอ spoil ไม่ใช่หมอโออะคือแกอะจะเป็นคนแบบพูดจาแบบมีเหตุมีผลก็คือจะไม่เอาใจแบบ
อยากจะทำแบบนี้ก็ได้เห็นเขาเป็นกระแสแบบนี้กันคุณจะทำก็ได้
ไม่เลยนะคะคือเป็นสายแบบทำไปทำไมสุดท้ายคุณได้อะไรอะไรมาเนี้ยแต่ส่วนตัวฝ้ายชอบนะแล้วก็ความรู้แกเนี่ยคือแน่นปักมากคือแกทำเคสแบบผ่าคลอดทุกวันอะทุกคนคนมาฝากท้องแกก็เยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าอย่างน้อยอาการที่จะให้กำเนิดใครสักคนหนึ่งออกมาคนที่เขาแบบมีประสบการณ์เยอะๆชั่วโมงบินสูงๆอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีความแน่นปึกใช่ไหมเราก็เลยโอเคแบบเลือกแกเลยนะคะแต่แกไม่ได้ดุมากทุกคนไม่ได้ดุถึงขั้นแบบดุโหดอะไรอย่างเงี้ยไม่นะแกก็หน้าตายิ้มแย้มนะคะน่ารักนะคะอัลตราซาวด์แต่ละครั้งเนี่ยเราอยากเห็นหน้าลูกอะแกก็อัลตราซาวด์ให้แบบจนกว่าจะเจอหน้าลูกเลยนะแบบจนกว่าน้องจะหันหน้ามาแบบอย่างเงี้ยบางทีน้องหลบหน้าหมอก็แบบพยายามหันหน้าให้อะไรอย่างเงี้ยแกก็น่ารักนะไม่ได้แบบโหดร้ายจนเกินไปนะคะอ่ะรีวิวคุณหมอเสร็จแล้วนะคะซึ่งส่วนตัวไฟเนี่ยกับอาจารย์บุญชัยเนี่ยไฟ happy มากเลยนะจนถึงวันคลอดเลยนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะที่จะมารีวิวต่อนะคะก็คือ Medpark นะคะคือโรงพยาบาลนะคะถามว่าทำไมถึงมาเลือกโรงพยาบาล Medpark เป็นโรงพยาบาลทั้งฝากท้องแล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่ทำคลอดนะคะเหมือนเรารู้สึกว่าเราชอบความแบบนวัตกรรมของเขาแล้วก็หมอบุญชัยเนี่ยที่เราแบบเล็งเอาไว้เนี่ยแกก็เข้าที่นี่ด้วยนะแล้วก็เรื่องห้องพักต่างๆนะคะของ Medpark นะคะมันเหมือนไป staycation ที่โรงแรมอะทุกคนคือแบบมันดีมาก
มันกว้างมันสวยมันสะอาดมันใหม่นะคะ
เราก็ชอบบรรยากาศของห้องพักเขาโรงพยาบาลเขานะคะก็เลยเลือกที่นี่นะคะ
พาไปดูหน่อยว่าเขามีอะไรให้บ้าง
ในห้องน้ำที่เห็นเลยก็คือ จัดให้ครบเซตมากเลยนะคะนี่เขามีเป็น
ว้าว
ของขวัญจากเซโฟร่ามาด้วยนะก็มีพวกแบบ
หน้า
shower gel ครบแปรงสีฟันครบ
อือหือ
ชุดเชิ้ตต่างๆนะคะ มีให้หมดเลยนี่ของลูกมั้งมีหมอนให้นมอ่ะแล้วก็
อ๋อของลูกมีหมอนให้นมมีชุด
มีเครื่องปั๊มนมก็ขนมาเอง
อ่าฮะ
ซึ่งพอฝ้ายเนี่ยตกลงแล้วก็เลือกได้แล้วนะคะว่าจะแบบโอเคใช้การผ่าคลอด
ก็โทรไปแจ้งโรงพยาบาลนะคะว่าเราเนี่ยฝากท้องกับคุณหมอท่านนี้ท่านนี้ท่านนี้นะคะ จะเลือกการผ่าคลอดนะคะในวันที่นี้วันที่นี้เนาะ
ซึ่งคุณหมอเนี่ยเขาแจ้งตั้งแต่38สัปดาห์เป็นต้นไปแล้วว่าถ้าเลือกจะผ่าคลอดก็แค่โทรมาแจ้งวันแล้วก็แจ้งคุณหมอแค่นั้นเองส่วนตัวฝ้ายเนี่ยก็เลือกที่จะไปผ่าคลอดที่โรงพยาบาลในวันที่9เดือน9นะคะเลือกวันสวยทุกคนไม่ได้ดูฤกษ์ไม่ได้ดูเลยนะเลือกเลขสวยนะคะดังนั้นเนี่ยพอฝ้ายเลือกวันที่จะไปผ่าวันที่9เดือน9เนี่ยวันที่8ฝ้ายก็ต้องไปนอนโรงพยาบาลรอแล้วพอถึงห้องพักแล้วนะคะตอนเริ่มประมาณทุ่ม2ทุ่มเนี่ยโอเคมันก็จะเริ่มมีแบบการเริ่มมาตรวจร่างกายคุณแม่และเริ่มมาเช็คเรื่องของแบบมดลูกเรื่องของการเต้นหัวใจของลูกต่างๆนานานะคะก็ตื่นเต้นทุกคนแบบมันตื่นเต้นตลอดเวลาเลยเขาจะมาทำอะไรเราอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งก็ลุ้นทุกวินาทีจริงๆนะคะ
ตอนนี้นะคะพยาบาลเขาก็มาติด เครื่องฟังหัวใจ เครื่องฟังอัตราการดิ้นการบีบตัวของมดลูกนะคะ ดิ้นเก่งมาก ดิ้นเก่ง ดิ้นดี ดิ้นแร งมาก
ซึ่งส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายได้คิวผ่าตัดคลอดนะคะวันที่9เดือน9ตอน6โมงเช้านะคะพยาบาลเนี่ยเขาก็จะเข้ามาแจ้งตอนประมาณ3ทุ่มเนาะช่วงที่เขามาติดเครื่องมือต่างๆให้เราเนี่ยเขาก็จะมาเริ่มแจ้งไทม์ไลน์แล้วว่าคุณแม่จะเจออะไรบ้างนะคะทำอะไรเราบ้างเวลาไหนนะคะคือ6โมงเช้าเนี่ยได้เวลาผ่าใช่ปะดังนั้นเนี่ยตี 5เนี่ยก็ต้องไปรอที่ห้องคลอดแล้วแล้วก็ตี 3เนี่ยเขาจะมาจัดการร่างกายเราทุกอย่างนะคะทั้งการแบบโกนขนนะคะ
คุณแม่ท่านไหนยังไม่ได้โกนขนโรงพยาบาลโกนขนให้นะคะแต่ถ้าเกิดแบบคุณแม่แว็กซ์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็ไม่ต้องนะคะก็สบายๆแต่เอาจริงๆนะถามว่าอายไหมทุกคนต่อให้เขาไม่โกนขนเรานะเขาก็ต้องทำอะไรกับเราตรงนั้นอยู่ดี
เรายกให้เขาทำไปเถอะอะไรเงี้ย แล้วก็มีการสวนทวารด้วยเอาออกให้หมดอะที่แบบอยู่ในท้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นทุกคนซึ่งหลังจากที่พอตี 3นะคะพอเขามาจัดการเราเรียบร้อยเนาะเขาก็บอกว่าคุณแม่ก็เตรียมตัวนะคะแบบแต่งหน้าได้เลยนะคะแล้วก็นอนรอจนกว่าเขาจะมาพาเราไปห้องคลอดนะคะแล้วพอถึงห้องคลอดนะคะก็รอจนกว่าจะถึงคิวที่จะแบบได้คิวผ่าตัดของเรานะคะตอนแรกอะฝ้ายเข้าใจว่าฝ้ายได้คิวแรกซึ่งความจริงมันเป็นคิวแรกแหละแต่ว่าณ moment นั้นน่ะมันมี emergency เข้ามาทุกคน
คือเป็นคุณแม่ที่แบบน้ำเดินตอนแบบตี 4อะไรมานี้นะ
ก็เลยได้เป็นคิวแรกก่อนนะคะของคุณแม่ท่านนั้นนะคะเราก็รอเป็นคิวที่2ไปนะคะเราก็นอนรอการที่นอนรออ่ะมันดูนานทุกคนเพราะแบบมันนอนเฉยๆครึ่งชั่วโมงแบบในห้องเตรียมคลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนที่เขาพาตัวเราเข้าห้องผ่าตัดแล้วอ่ะอันนั้นน่ะเร็วมากเกิดขึ้นเร็วมากเขาก็จะพาเราเนี่ยเข้าไปในห้องแบบห้องผ่าตัดเลยทุก
คนที่มันจะมีไฟใหญ่ๆมีเตียงตรงกลางพยาบาลเยอะๆคุณหมอยืนรออยู่อะไรมาเนี้ย
ซึ่งส่วนตัวฝ้ายเนี่ยมีการบล็อกหลังด้วยนะคะเอาจริงๆบล็อกหลังอะไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะคะทุกคนพอเขาบล็อกเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกว่าด้านล่างรู้สึกแบบเหมือนชาชาแล้วใช่ไหมคะซึ่งก็จริงทุกคนคือแบบตั้งแต่ล่างท้องมาต้นไปอะมันรู้สึกแบบชาแบบเหมือนแบบเป็นตะคริวทั้งตัวแล้วมันก็แบบเกิดขึ้นไวมากหลังจากที่เราชาทุกคนอยู่ดีก็มีการทำอะไรแบบบนตัวเราเต็มไปหมดเลยนะคะเป็นการกั้นผ้ามันเตรียมตัวไม่ทันทุกคนมันเป็นท้องแรกเป็นการคลอดครั้งแรกมันไม่รู้ตัวใช่ปะก็ตื่นเต้นดีนะคะแล้วแป๊บเดียวนะคะก็เป็นเสียงลูกแว่ออกมาแล้วนะคะถามว่าเจ็บไหมมันไม่เจ็บทุกคนแต่มันแบบมันหน่วงมากๆ
เหมือนแบบมีใครกำลังทำอะไรกับเราอยู่ที่หน้าท้องอะแต่มันไม่รู้สึกเจ็บ
คือถ้าเกิดคนยังไม่เคยอ่ะมันจะยังไม่เก็ตหรอกส่วนตัวฝ้ายก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นแล้วตอนที่คุณหมอดึงลูกออกมามันโล่งเลยนะทุกคนในท้องจากที่มันหนักๆอ่ะแล้วเราก็รู้แล้วโอเคออกมาแล้วแน่นอนแล้วก็แบบไม่เกินแบบแป๊บเดียวเขาก็ร้องเลยแว่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นโมเมนต์ที่คงจะจำไม่ลืมอ่ะ <laughs> แล้วก็พอเขาพาลูกออกมานะคะเขาก็จะแบบห่อตัวแป๊บนึงเขาก็จะพามาถ่ายรูปกันเนาะเป็นรูปครอบครัวรูปแรกที่คุณพ่อเนี่ยก็มาเฝ้าอยู่ในห้องผ่าตัดด้วยนะคะแล้วแป๊บนึงเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะลมยาสลบเรานะคะให้เราได้หลับพักไปนะคะประมาณ2ชั่วโมงนะคะก็ฟื้นขึ้นมาในห้องแบบห้องพักฟื้นเหมือนดูอาการอะไรเงี้ยเขาก็พาลูกมานะคะตัวเล็กๆแดงๆมานะคะ แล้วก็วางอยู่บนตัวเราให้ลูกเนี่ยได้แบบเรียกว่า skin touch กับเราอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ลูกกินนมเลยนะ moment นั้นทุกคนมันเป็นความรู้สึกที่แบบแฟนซีมากอะคือแบบเด็กที่มันเพิ่งออกมามันกินนมเป็นเลยมันดูดจุ๊บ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 เลยอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือแบบงงด้วยแบบเมายาอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ได้เจอลูกใกล้ๆด้วยอะไรเงี้ยนะคะเป็นความรู้สึกที่ดีมากเขาก็ให้ดูดประมาณแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเขาก็พากลับไปนะคะแล้วเขาก็ให้เราเนี่ยนอนต่อพอนอนต่อฟื้นขึ้นมาอีกทีนึงก็อยู่ในห้องพักฟื้นแล้วนะคะเจอสามีเจอคุณแม่ที่มารออยู่แล้วในห้องอะไรอย่างงี้นะคะก็เป็นอะไรที่ ดีมากเลยทุกคนเอาจริงโรงพยาบาล medpark ฝ้ายแบบรู้สึกว่าเขาแบบดูแลดีมากเลยอะตั้งแต่เข้าพัก
ตั้งแต่แบบพี่ที่เขาเข็นรถเราขนของให้เราพยาบาลแม่บ้านเก็บของต่างๆคือดีมาก
แล้วก็ประทับใจที่สุดเลยนะคือเนอร์เซอรี่ตั้งแต่ที่แบบลูกออกมาพี่ๆเนอร์เซอรี่ดูแลลูกและเราคือจิตใจเราอะของคนเป็นแม่ดีมากแบบพูดจาแบบเสียงแบบคุณแม่แบบลูกอะไรเงี้ยคือมันจะไม่ใช่เสียงโทนทั่วไปอะทุกคนจะเป็นเสียงที่แบบ soft เบาคือจิตใจของเราตอนนั้นอะมันจะมีความแบบปนปนหลายๆอย่างมากแบบเราจะดูแลลูกได้ไหมเราดูแลเป็นหรือเปล่าตัวเล็กก็ไม่กล้าจับไอ้สามีเรามันจะรู้เรื่องจริงๆไหมอะไรเงี้ยคือเป็นความไม่ไว้วางใจทุกอย่างบนโลกเลยแต่ว่าพี่พยาบาลอะดูแลดีมากเลยนะคะในเนสเซอรี่นะแล้วก็คุณหมอนะคะก็คอยให้ความรู้ตลอดคือแบบเดินมาหาในวอร์ดวันละครั้งก็คือเป็นการแบบมาเช็คเราอย่างเงี้ยเนาะคือสบายใจมากๆเลยดีมากๆเลยนะคะส่วนตัวนะคะแบบเอาจริงๆตั้งแต่วันคลอดมาถึงวันเนี้ยก็ประทับใจนะเป็นอะไรที่แบบอยากแค่จะบอกต่อกันนะคะเพราะช่วงนี้เนี่ยคุณแม่หลายๆท่านเนี่ยก็เริ่มมาเล็งโรงพยาบาล medpark เนาะเพราะว่าเหมือนเรื่องเด็กเขาเนี่ยแบบคนแบบแน่นมากทุกคนคือโอเคอะดีมากเลยนะคะแล้วก็ส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายก็ happy ด้วยนะคะก็เลยมาบอกต่อกันนะคะเอาจริงทุกคนการผ่าคลอดอะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะตอนแรกอะเราก็คิดว่าแบบ
มันจะน่ากลัวมาก มันจะแบบทำให้เราแบบเป็นแผลเยอะมาก ทำให้เราแบบมีชีวิตที่แบบไม่ปกติหลังจากนี้ไปการคลอดธรรมชาติคือเรื่องที่ดีกว่า
ทุกวันนี้ก็คือแบบเดินได้ปกติแล้วคือแผลทุกคนมันเจ็บจริงๆในวันแรกวันที่2วันที่3ลุกทีเจ็บมากอะไรเงี้ยแต่ว่าฝ้ายเนี่ยฝืนเดินนะเพราะว่าเคยฟังหลายๆคนมาว่าแบบไม่ฝืนเดินคือนอนอย่างเดียวเลยคือท้ายแผลเป็นพังผืดอันนั้นน่ากลัวกว่านะคะแต่ฝ้ายเนี่ยก็คือพยายามลุกไปเข้าห้องน้ำเองพยายามเดิน ในห้องแล้วก็พยายามเดินไปเนอร์เซอรี่เพื่อไปดูลูกอะไรอย่างงี้นะคะซึ่งฝ้ายก็หายเร็วมากทุกคนคือตอนนี้เดินได้ปลอเลยทุกคนเหมือนแบบไม่ได้ผ่าตัดมานะคะแล้วก็แผลเนี่ยไปเช็คมาล่าสุดแผลแห้งดีมากสวยมากแผลแบบแทบจะไม่เห็นเลยทุกคนเป็นแบบเป็นเหมือนแค่เส้นเอาแบบดินสอมาขีดบางๆอ่ะแบบแผลดีมากนะคะคุณหมอบุญชัยคือมือหนึ่งเรื่องการแบบเย็บแผลผ่าตัดบิกินี่ไลน์ที่สุดยอดมากอันนี้อวยคุณหมอเองอวยให้เองนะคะหลักๆก็ประมาณนี้นะคะที่ประสบการณ์ที่เจอมานะเอาจริงๆมันแบบมันมี detail แต่ละช่วงอีกเยอะมากเลยแต่ว่าโดยรวมประมาณนี้ซึ่งฝ้ายเนี่ย happy มากๆนะคะในการทั้งฝากครรภ์ทั้ง ผ่าคลอดทั้งดูแลลูกที่โรงพยาบาล happy ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่คุณแม่น่าจะอยากรู้กันเนาะก็คือเรื่องของราคานะคะว่าราคาการมาผ่าคลอดที่โรงพยาบาลนี้เนี่ยเท่าไหร่นะคะ สุดท้ายแล้วสุทธิเนี่ยมันกี่บาทนะคะ ในเคสไฟนะจบที่ประมาณ130,000ไปปลายประมาณนี้นะคะ แต่หลายๆคนเนี่ยบางคนก็อาจจะประมาณแสนต้นๆ หรือบางคนก็จะประมาณ140,000 150,000แล้วแต่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ คุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะเรารู้สึกก็แบบเอ๊ะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ อยากจะถามกันนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามกันเอาไว้ได้นะคะคุณแม่มือใหม่ท่านนี้นะคะ ยินดีรีวิวให้กันนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังแบบจะคลอดลูกหรือว่ากำลังจะตั้งครรภ์หรือว่าวางแผนอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะมีน้องนะคะ ถ้าเกิดดูคลิปนี้อยู่นะคะ ได้เป็นประโยชน์บ้างก็ดีนะคะ ว่าแบบการผ่าตัดคลอดมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนเลยนะคะ คลิปหน้านะคะจะมีอะไรเกี่ยวกับแบบเรื่องแม่และลูกมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวไปดูลูกก่อนนะคะ หนีลูกมาอัดคลิปเนี่ยน่าจะร้องแล้วนะคะ ทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ